ไอดอลหนุ่มโพสต์ภาพคู่มุนบิน ASTRO รู้จักกันตั้งแต่เด็กยากทำใจเพื่อนจากไปตลอดกาล เป็นเรื่องราวสุดช็อกยากทำใจเมื่อ มุนบิน สมาชิกวง ASTRO บอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลีใต้ เสียชีวิตที่บ้านพักขณะมีอายุ 25 ปีเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาบริษัท แฟนตาจิโอ แฟนเทจิโอ ต้นสังกัดวง ASTRO ออกแถลงการระบุว่า มุนบินได้จากโลกของเราไปเป็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า โดยไม่ได้เปิดเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใด พร้อมกันนี้ทางบริษัทได้เรียกร้องประชาชนหลีกเลี่ยงการคาดเดาและข่าวลือที่ประสงค์ไม่ดี เพื่อให้ครอบครัวของมุนบินได้ไว้อาลัยอย่างสงบล่าสุด วันที่ 22 เมษายน ชานฮี SF9 หรือคังชานฮี หนึ่งในเพื่อนสนิทของมูนบินได้โพสต์ภาพวัยเด็กของพวกเขา โพสต์นี้ของชานฮีไร้ซึ่งแคปชั่นใดๆแต่ดูจากภาพแล้วก็ทำหลายคนเศร้าไม่น้อย